สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้ว คนที่เล่นเกม อาร์ โอ วี ได้ กาก หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า วันนี้เนี่ย ผมขอกราบขอโทษก่อนเลยนะครับ ที่ ผม มาลงคลิปช้า เพราะว่าผมนั้น ไปวัดมาอีกแล้ว โอ้ย ผมไปวัดมาอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ไปวัดบ่อย ไม่รู้เป็นอะไร คลิปที่แล้วผมก็ไปวัดมานะ รู้สึกเหมือนจำได้ว่าไปวัดมา แต่ว่า วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม อาร์ วี แบบโหดสุดยอดที่สุดในโลกเหมือนเดิม อีกเช่นเคย แล้ววันนี้มาดูกันว่าผมจะได้เจอเกมตึงหรือไม่ตึง หรืออะไรก็ช่างมัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า ตอนนี้เราก็มาเลือกตัวกันก่อนนะครับ อ่า ผมเลือกเป็นมูหลาดนะ ผมเลือกเป็นมูหลาด มูหลาด อีกแล้ว คลิปแรกที่ผมจำได้ ผมก็ ผมก็น่าจะเล่นเป็นมูหลาดนะตอนนั้น อืม วันนี้ผมจะมา เล่นเกมแบบไม่พากย์เสียงครับ ผมจะไม่พากย์เสียง เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่ไม่พากย์เสียงสิ ผมจะเขาเรียกว่าไม่ดัดเสียงแล้วนะครับ คลิปก่อนๆผมดัดเสียงนะครับ เพื่อจะได้ให้เป็นเสียงที่มีเอกลักษณ์ อ่า ตอนนี้ อาร์ วี เขาปรับใหม่แล้วนะครับ สามารถกระโดดเด้งดึงแบบนี้ได้ แต่ว่า ผมโดดมาทำไมเนี่ย อ๋อ ผมโดดมาฟาร์มไง เออ โอ้ย ผมนี่ก็ขี้ลืมจังเนาะ อ่า ตอนนี้เราก็ต้องฟาร์มก่อนนะครับ ฟาร์มก่อน เพื่อที่เราจะได้ มีเงินเยอะๆ มีเงินเยอะๆ อ่า พอเราฟาร์มเสร็จแล้ว อ่า เพื่อน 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 เพื่อนโดน เพื่อน เพื่อนยังไงเพื่อน เพื่อน เฮ้ย เพื่อน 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 เพื่อนเล่นเยอะไปนะเพื่อน เฮ้ย เพื่อน เพื่อนได้ไหมเพื่อน เพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนเราเอาแล้ว เพื่อนเราเอาสุด เฮ้ย เพื่อน เฮ้ย เพื่อน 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 เฮ้ย เพื่อน กลับมา กลับ กลับมาช่วย เฮ้ย เพื่อน เพื่อน กลับมาช่วยเราก่อนเพื่อน เฮ้ย นาย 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 นายกลับมาช่วยเราก่อนได้ไหมเพื่อน นาย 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 กลับมาช่วยเราก่อน นาย ไม่นะ โอ้ เมื่อกี้เพื่อนผมไม่มาช่วยผมอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เฮ้ย เพื่อนเอายังไงจังหวะนี้เพื่อนผมไปแล้ว โอ้ย อีตะคง โอ้โห เพื่อนผมได้คิวด้วยนะ โคตรโหดเลย อืม โหดจริงๆ ไม่มาช่วยกันเฉย อ่า แต่ช่วงนี้ ผมเหมือนจะได้ยินข่าวอะไรบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องพายุอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่มันเพิ่งเข้ามาในภาคอีสาน ซึ่งผมก็อยู่ในภาคอีสานนะครับ ผมเกิดอยู่ภาคอีสานนะ อืม เผื่อใครที่ยังไม่รู้ พายุรู้สึกว่าเหมือนเหมือนจะเป็นพายุอะไรสักอย่างแหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็พอรู้อยู่นะว่า เออ พายุนี้มัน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 มายังไงนะ เพราะว่า เพราะว่ามันมันมีโทรมันมีเอ่อที่แจ้งเตือนอ่ะเออที่แจ้งเตือน มามามาบอกในโทรศัพท์ผมนะเออ ว่าอะไรเนี่ยเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมมีสาระไงอืมเมื่อกี้ผมมีสาระ ตอนนี้ผมจะเป็นมีสาหร่ายแทนละ เฮ้สาหร่าย อ่าตอนนี้ เราก็ฟาร์ม buff ฟ้าก่อนนะครับ เฮ้ยผู้ผู้อะไรวะเฮ้ยผู้อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยผู้อะไรเฮ้ยอะไรวะ อ๋อมันเป็นผู้ที่สามารถเด้งได้แบบนี้โอ้โหสุดยอดไปเลย ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น อาร์ โอ วี นะผมก็เลยไม่ค่อยรู้ข่าวข่าว อะไรที่เกี่ยวกับ อาร์ โอ วี สักเท่าไหร่ ช่วงนี้ผมเล่น Roblox ถ้าใครอยากให้ผมไปลอง stream เกมใน Roblox ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ เผื่อผมจะได้ไปทำนะอืม ผมรู้สึกว่าผมเล่นเกม อาร์ โอ วี ผมผมก็เริ่มเบื่อแล้วนะอืม ผมผมเริ่มเบื่อแล้ว อยากไป stream เกมอื่นบ้างหรือคลิปหน้าผมจะไป stream เกม Roblox ดี ถ้าใครอยากให้ผมไป stream เกม Roblox ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ก่อนและก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูคลิปผมต่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเราก็มาดูเกมกันต่อเลยนะครับ โอ้เกมตึงอ้าวอ้าวเทวนาเทวนาอยู่ตรงนั้นเทวนายังไงโอ้เทวนารอดนะครับเทวนารอด รอดได้ไงเนี่ยอ่าตอนนี้เราก็จะมาฟาร์ม buff ฟ้านะครับฟาร์ม buff ฟ้าเอา buff ฟ้าเขาเลยไม่ให้เขามีตังค์เขาไม่ให้เขามีตังค์ เราได้ buff ฟ้าเข้ามาแล้วตอนนี้ เราก็จะ เราก็จะ ทำการไปที่เลนกลางครับเพื่อเพื่อยังไงจังหวะนี้ได้ไหมโอ้โหได้เฉย เฮ้ยเฮ้ยเฟอร์บอลเฟอร์บอลเฟอร์บอลอ่าฮะ เฟอร์บอลโดน อ่าจังหวะนี้เราก็จะมาฟาร์มก่อนนะครับฟาร์มก่อน เราก็จะมาฟาร์มก่อน ตอนนี้ผมเลือดน้อยแล้วนะเลือดน้อยมาก ผมว่าผมจะกลับบ้านก่อนดีกว่าเพราะว่าผมเลือดน้อยมากเลยนะตอนนี้ อ่าใช้ผู้บินกลับบ้านไปเลย ใช้ผู้บินกลับบ้านไปเลย อ่าเฮ้ยเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนแล้วโอ้ไม่เพื่อนเฮ้ยเพื่อนผมไม่ตาย เพื่อนผมไม่ตายอ้าวแวนแวนเป็นไรอะแวนเน็ตหลุดเหรอเพื่อน แวนเน็ตหลุดเพื่อน โอ้โอ้ยแวนเน็ตเน็ตกลับมาแล้วทำไมแวนเดินเหมือนบอทจังวะ แล้วก็ไม่เป็นไรถึงเราจะมีสี่คนแล้วก็ไหวชิวนะเพราะว่าผมเก่ง หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ยเอ้ยแวนแวนแวนเราโดนแวนเราโดนไม่นะแวนไม่นะแวนเฮ้ยเฮ้ยผมได้โอ้โหจังหวะนี้ผมได้ โจนัสอ้าวอ้าวแก๊กไปไหนแก๊กแก๊กไปไหนแก๊ก พี่แก๊กครับ พี่แก๊กพี่แก๊กเมดสาวพี่แก๊ก พี่แก๊ก พี่ไปไหนพี่ พี่พี่ไปไหน เรียบร้อย โอ้ยผมตายไหมเนี่ยโอ้โหผมไม่ตาย รู้สึกว่าเน็ตมันจะไม่ค่อยดีนะเพราะว่า เพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะก็เลยเน็ตไม่ค่อยดีเอาแต่แต่แต่ตอนนี้ผมจะโดนแล้วตอนนี้ผมจะโดนโอ้โห เรียบร้อยผมโดนเลยนะโอ้โห กำลังพูดเรื่องเน็ตอยู่เลย โดนเฉย อะไรอ่ะอู้นิสัยไม่ดีเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็จะ ถึงเราจะตายไปสามตัวแค่ไหน ผมก็จะ เล่นได้แบบโหดเหมือนเดิมเอาแก๊ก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 โดนไหมแก๊กแก๊กโอ้ยแก๊กไม่โดนโอ้โห อ่า ผมไม่รู้เป็นไรไปวัดทีไรเบอร์ทุกทีไม่รู้ ผมไม่รู้เป็นไรนะ อ้าว ถ้าถ้าทุกคนได้ยินเสียงอะไรที่แบบเป็นเสียงฝนก็ ผมขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ฝนมันตกนะที่บ้านผมฝนมันตกอืม อ่าแต่ตอนนี้กีชาเดินแปลกๆโอ้ยผมผมโดนไหมเนี่ยเฮ้ยดิจิตอล ดิจิตอลโอ้โหผมผมหลบผมหลบเก่งเกินไง หลบแบบดิจิตอลเลยจังหวะนี้ เฮ้ยโดนไหมโอ้โหไม่โดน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  ไม่โดนไม่โดน เฮ้ย ทำไมผมรู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเจอทีมที่ตึงมากๆตึงแบบตึงจัดขนาดนี้ ปกติมันจะไม่ตึงอะไรขนาดนี้ใช่ไหมท่านผู้ชม ปกติท่านผู้ชมจะเห็นผมแบบชนะแบบรัวๆแบบง่ายๆแต่ผมว่าเกมนี้ก็ตึงเอาเรื่องเลยนะผมว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยมอทอสยามอทอสเอ้ยอ่ามอทอส ดิจิตอล โคตรจะหลบแบบดิจิตอลโอ้ยมอทอส มอทอส มอทอสทำอะไรผมไม่ได้หรอกเพราะผมอะมูหลาดดิจิตอลไง ดิจิตอล โคตรเก่งอะ โคตรเก่ง อยู่ในโหมดกาก เฮ้ยเพื่อน เพื่อน เพื่อนผมโดนแล้ว เพื่อนผมโดน เฮ้ยทำไมผมรู้สึกแปลกๆวะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมผมรู้สึกแปลกๆ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมผมรู้สึกแปลกๆ ท่านผู้ชม เฮ้ยท่านผู้ชมผมปิงขึ้น โอ้ไม่นะ ผมเน็ตปิงอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห อะไรอ่ะ ผมเน็ตปิงเฉย เฮ้ย นาตาย่า เฮ้ย นาตาย่าทำอะไร นาตาย่า ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้หรอก นา นาตาย่า เอ้ย เพื่อน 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 เอ้ย เพื่อน กลับ กลับเถอะเพื่อน เราขอร้องละ เฮ้ย เพื่อน อย่าให้ไอเน็ตเคลียร์บ้านคนเดียวเพื่อน ไอเน็ตมัน ไอเน็ตไม่ไหวเพื่อน เพื่อน นาตาย่าไปไหน นาตาย่า โอ้ย นาตาย่าไปแล้ว อ้าว อ้าว แต่นาตาย่าโดนเทวนาถ โดนเทวนาถกลับมา โอ้ย นาตาย่าเก็บเทวนาถได้ เฮ้ย เฮ้ย นา นาตาย่านี่ดีนะ เก็บเทวนาถได้เฉย โคตรโหดเลยนะ อ่า ตอนนี้เราก็จะมาเคลียร์ creep ก่อนนะครับ เคลียร์ creep ก่อน ไม่ให้ creep เข้าบ้านเรา creep เข้าบ้านเรา เดี๋ยว เดี๋ยว creep ตีบ้านผมแตกนะครับ creep ตีบ้านผมแตกนี่จบเลยนะ ฮะ อะไรเนี่ย เพื่อนบอกว่า อย่าตาย แล้วก็อะไรไม่รู้นะครับ ไม่รู้พิมพ์ภาษาอะไร อ้าว จังหวะนี้ โอ้ย มอทอส มอทอส มอทอสเลือดน้อยมาก เฮ้ย ผมโดนแก๊กดึง อ่า แต่ผมหลบได้ แล้วผมก็โดนดึง ผมก็โดนดูดต่อ อ่า จังหวะนี้ เราก็จะมา ดูกันว่า ดูกันว่าอาเลนจะตุยเย่หรือเปล่า อาเลน อาเลนเพื่อนอย่าเพิ่งตุยเพื่อน เฮ้ย อาเลนเก็บได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อาเลนเก็บไม่ได้ แต่ผมเก็บได้ แต่อาเลนตุย ไม่นะอาเลนเพื่อน นายอย่าเพิ่ง นาย นายตุยไปแล้ว ไม่ได้นะอาเลน ผมคิดว่าอาเลนโคตรแบกเลยนะตานี้ เนี่ย คิดว่าอาเลนโคตรแบกเลย แต่ตอนเนี้ย ผมว่า สิ่งที่พวกเราต้องทำอ่ะ สิ่งที่ผมต้องทำอ่ะ ผมว่าไม่ค่อยจะมีอะไรแล้วล่ะตอนเนี้ย แบบ เกมนี้มันตึงมากนะผมว่า โอ้ย ทำไมเกมนี้มันตึงจัง เกมตึงตึงเน็ตปิ๊งปิง อะไรวะเนี่ย โอ้ชีวิต เจอเกมตึงแต่เน็ตปิง โอ้โห แต่ไม่เป็นไรครับ ถึงผมจะเน็ตปิง แต่ผมก็สู้ตาย เพราะผมเก่ง โอ้ย เอาแล้ว อ่า เรียบร้อย ผมเก็บได้สองคิวนะจังหวะนี้ ผมเก็บได้สองคิว ยังไง เฮ้ย เฮ้ย เอมิลี่ เอมิลี่ โหดเกิน เอมิลี่ ทำไมนายโหดจังอ่ะเพื่อน โห เอมิลี่ทำไมโหดจัง โอ้ย เอมิลี่โคตรโหด เฮ้ย อาเรนไปแล้ว อาเรนจะไปตุ๋ยบ้านเขาแล้ว อาเรน อาเรนเพื่อน เพื่อน เพื่อน เฮ้ย อาเรน อย่าไปตุ๋ยบ้านเขาสิ เฮ้ย อาเรน ชิบหายแล้ว อาเรน ชิบหายแล้วเพื่อน อาเรนเพื่อน ใจเย็นๆเพื่อน อ่า แต่อาเรนก็ยังไม่ตายนะ อาเรนเขาก็ยังเอาชีวิตรอดกลับมาได้ เพราะเขาเก่งกว่าผมมั้ง แต่ตอนนี้ผมก็ต้องฟาร์มก่อนนะ เออ ต้องฟาร์มให้รวยๆ ต้องฟาร์มให้รวยๆก่อน ต้องฟาร์มให้รวยๆก่อน เราต้องฟาร์มให้รวยๆ แล้วเราก็จะได้มีเงิน แล้วเราก็จะได้มีเงิน เย้ เย้ ดีใจมากๆ เฮ้ย แต่ช็อตนี้ ช็อตนี้ ช็อตนี้ยังไง เฮ้ย เฮ้ย จะปั๊บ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  เฮ้ย ผม เฮ้ย ผมรอดไหม โอ้โห ผมรอด ผมรอด เนี่ย ผมไม่รู้แล้วผมจะพูดอะไรเนี่ย เพราะว่าผมไม่ค่อยจะมีอะไรจะพูดนะเดี๋ยวนี้ เออ อ่า ตอนนี้ทีมฝั่งนั้นก็ตายหมดแล้วนะ อ่า เพื่อน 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 เรา เราว่า เราว่า เอ็ม เอมิลี่มันก็ใกล้เกิดแล้วนะเพื่อน เอา dark ก่อนดีไหมเพื่อน เอา dark เอา เอา dark ก่อนดีไหม อ่า ยังมีคนจิตใจดีนะครับ มาเอา dark ช่วยผมนะ เป็นคนที่จิตใจดีมากเลยนะ มาเอา dark ช่วยผมเนี่ย โคตรเก่งเลย เออ หมายถึงผมเองแหละ ทำไมผมถึงเป็นคนอวยตัวเองขนาดนี้วะเพื่อน คุณผู้ชมทำไมผมถึงเป็นคนอวยตัวเองขนาดนี้อ่ะ คุณผู้ชม ไม่รู้เป็นไรทำไมชอบอวยตัวเองจัง ไม่รู้ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะ ผมไม่รู้ผมเป็นไร จังหวะนี้ยังไง เอาผมหลบ หลบได้แล้ว หลบได้ หลบได้ เอ้ย พิ้ว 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 อ่า พิ้ว พิ้ว ผมพิ้วไง ผมพิ้วไง เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมผมถึงออกรองเท้ากันสถานะ ทำไมผมไม่ออกรองเท้าลดคูลดาวน์ตั้งแต่ที่แรก แต่ว่าช่างมันละกัน เอา เออ เอมิลี่ เอมิลี่ โอ้ย ชิบเป่งละ ทุกคน ผม ผม ผมว่า ผมว่าตานี้พวกเรามีโอกาสแพ้สูงว่ะ ท่านผู้ชม ผมว่ามีโอกาสแพ้สูงอะตาเนี้ย ถ้าใครคิดว่าผมจะแพ้กดหนึ่ง ใครคิดว่าผมไม่แพ้ ไม่ต้องกด เพราะว่าผมไม่อยากแพ้นะครับ อืม เฮ้ย ผมแอบตุ๋ยบ้านเขาดีไหม แต่ผมว่าไม่ดีกว่านะ เขาน่าจะลงมาเคลียร์ อ่า เขาลงมาเคลียร์จริงด้วย จังหวะนี้เราก็ต้องดันคีปขึ้นไปก่อนนะ อืม เราต้องดันคีปขึ้นไปก่อน เราต้องดันคีปขึ้นไปก่อน ต้องดันคีปขึ้นไปก่อน เพื่อที่เราจะได้ จบบ้านเขาได้ อืม เพื่อที่เราจะได้จบบ้านเขาได้นะ ท่านผู้ชมครับ ผมขอถามท่านผู้ชมหน่อยได้ไหมครับ ว่า มีภาคไหนที่ฝนตกบ้าง นอกจาก นอกจากภาค นอกจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีภาคไหนที่ฝนตกบ้างเหรอครับ ผมอยากรู้จริงๆ อันนี้ผมอยากรู้จริงๆ ว่ามีภาคไหนที่ฝนตกบ้าง เอ้ย แต่ว่าผมเก็บได้สามคิว จังหวะนี้ยังไง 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 จังหวะนี้แก๊ก แก๊กรอดไหม แก๊กไม่รอด โอ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่จังหวะนี้ เอมิลี่มาแล้ว เอมิลี่ เอมิลี่ อ่า เอมิลี่ไม่ถึงนะ แต่ผมเดาว่าเขาน่าจะตีก๊อต แต่เขาน่าจะตีไม่ค่อยได้นะ เพราะเขาไม่ เพราะว่า damage เขาก็ไม่ค่อยแรงนะ ผมว่าเขาน่าจะไม่ตีนะ โอเค เขาไม่ตีนะ เขาไม่ตีก๊อต ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเขาตีก๊อตแล้วเขาได้ก๊อตเนี่ย ผมว่าลำบากเลยนะ ลำบากมากเลยนะ เขาได้ก๊อตน่ะ เฮ้ย อาเลนไปแล้ว เพื่อน อาเลน เฮ้ย อาเลน อาเลนเก็บได้สอง โอ้โห อาเลนเก็บได้สองคิวนะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะ อาเลนเก็บได้สองคิวเนี่ย แต่ผมว่า ยังจบไม่ได้นะ เพราะว่ามีมอทอสอยู่ ผมว่าผมไปเอา dark ผม เอ้ย ผมไปเอาก๊อตดีกว่านะ เพราะว่าผมไปเอาก๊อตดีกว่า เพื่อที่จะได้จบบ้านไวๆ ต้องไปเอาก๊อตเพื่อที่จะได้จบบ้านไวๆนะ อืม ชึบชึบชึบปั๊บแปะ อ่า ผมได้ก๊อตมาแล้วนะตอนนี้ อ่า ถ้าได้ก๊อตเนี่ย มันจะการันตีว่าคุณจะชนะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ผมว่า เอาเพื่อนผม เพื่อนผมหายไป เพื่อนผมหายไปตัวหนึ่ง เพื่อนผมหายไปคนหนึ่ง เฮ้ย อาเลน อาเลนทำไร เฮ้ย อาเลน อาเลน โอ้โห ผมว่า มีสิทธิ์แพ้ว่ะท่านผู้ชม มีสิทธิ์แพ้ท่านผู้ชม ผมว่านะมีสิทธิ์แพ้นะ แต่ว่าเขาไม่มีคีปนะ อืม เขาไม่มีคีป แต่ก็ยังมีโอกาสแพ้เหมือนเดิมนะ ถึงเขาจะไม่มีคีป แต่ก็ยังมีโอกาสแพ้ เอ้ย เขามีคีปแล้ว แต่ว่านายาเขาเคลียร์นะ นายาเขาเคลียร์ได้ โอเค นายาเคลียร์ได้สวยครับ อ่า ตอนนี้ผมออก เป็น เกาะตายเกิดนะ อืม ผมออกเป็นเกาะตายเกิด เขาเรียกว่า เกาะเกาะ เกาะอะไรอย่างนั่นแหละจำไม่ได้แล้ว ผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น อาร์ วี นะช่วงนี้ ผม ไปเล่น Roblox นะผมเป็นคนเด็กเด็กติด Roblox แล้วตอนนี้ เฮ้ย แต่เพื่อนแต่อาเรนโดน อาเรนโดนอีกแล้ว ไม่นะอาเรน อาเรนโดนอีกแล้ว แต่ทีมนั้นเอมิลี่ตายนะ อ่า ถือว่าสวยนะ เอมิลี่ตาย เอ้า เฮ้ยเทวนาเลือดน้อย อ้าวปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย ผม ผมฆ่าเทวนาได้ ผมว่าจบได้นะเนี่ย ผมฆ่า ผมฆ่าเทวนาได้ ผมว่าจบได้นะเนี่ย ผมฆ่าเทวนาได้ ผมว่าจบได้เลยนะ จบได้เพื่อน จบเลยเพื่อน เพื่อน จบเลย เพื่อนจบเถอะ เพื่อนจบ จบ จบ ในที่สุด ในที่สุดผมก็จบได้แล้วนะ โอ้โห ถือว่าเป็นเกมที่เดือดและตึงเอาเรื่องเลยนะ แต่ว่าผมก็จบได้เหมือนเดิมแหละ อืม ยังไงผมก็ชนะเหมือนเดิม เป็นไง สุดท้ายผมก็ชนะ ผมเก่งไหมล่ะ ถ้าใครคิดว่าผมเก่ง คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครคิดว่าผมไม่เก่ง ก็ ก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าผมเก่งสุดแล้ว แต่ คิริโตะได้ เอ็ม วี พี อืม ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ